สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็นำเรื่องเกี่ยวกับอาการเจ็บป่วยต่างๆ เวลาที่เราจะไปหาหมอ เวลาที่เราเจ็บป่วย เอ๊ะ ภาษา norsk เขาพูดว่าอะไรนะ ในคลิปนี้ครูจะนำอาการเจ็บป่วยนะคะ ที่เป็นภาษา norsk มาเล่าให้ฟังเผื่อบางคนเผื่อได้ใช้นะคะ ก็ไม่อยากให้ใช้ทุกคนนะคะ แต่ว่าเผื่อได้ใช้เราก็จะได้รู้ว่า อ๋อ ภาษา norsk เขาเรียกว่าอะไร มาดูเรื่องอาการป่วยนะคะคำว่าอาการเจ็บป่วยเนี่ย ภาษา norsk เขาเรียกว่า symptomer Symptomer ก็คืออาการป่วยต่างๆ แปลว่าหลายๆ อาการนะคะ symptomer แล้วก็สำหรับการเจ็บป่วยนะคะ ก็จะมีคำว่าโรคหรือว่าการเจ็บป่วย เขาเรียกว่า sykdom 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 ก็คือการเจ็บป่วยโรคภัยไข้เจ็บนะคะ หรือบางทีแค่บอกว่าอาการป่วยไม่สบาย เราใช้คำว่า syk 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 ก็คืออาการป่วยไม่สบายนะคะ ทีนี้เวลาที่เราอยากจะบอกคนอื่นว่าฉันป่วยนะ ฉันมีอาการแบบนี้แบบนี้นะคะ ครูก็เก็บอาการที่แบบเก็บอาการ <laughs> คำศัพท์เกี่ยวกับอาการเจ็บป่วยมาฝากนะคะ ก็อาจจะไม่ครอบคลุมทั้งหมด แต่ว่าก็จะเป็นอาการพื้นฐานเบื้องต้นที่หลายๆ คนอาจจะเป็นได้ก็จะมีดังนี้นะคะว่าเวลาที่เราบอกว่าฉันมีอาการนะคะ ฉันมีอาการปวดหัวอย่างเงี้ย เราใช้ประโยคแบบนี้นะคะว่า jeg har นะคะ jeg har คือฉันมีอาการแบบนี้ แล้วก็เอาประโยคพวกนี้ไปใส่ข้างหลังนะคะ เช่น ฉันมีอาการปวดหัว คำว่าปวดหัว ภาษา norsk เรียกว่า vondt i hodet Vondt i hodet ถ้าจะบอกว่าฉันปวดหัว เราต้องบอกว่า jeg har vondt i hodet Jeg har vondt i hodet แปลว่าฉันปวดหัว ปวดหัวนะคะ ทีนี้เราจะบอกว่าฉันปวดท้อง คำว่าปวดท้องก็คือ vondt i magen Vondt i magen ก็จะบอกว่าฉันปวดท้อง Jeg har vondt i magen Jeg har vondt i magen ฉันปวดท้อง คงไม่ยากเกินไปนะคะ ทีนี้จะบอกว่าฉันเจ็บคอ เมื่อกี้จำได้นะคะว่า jeg har jeg har แปลว่าฉันมีอาการแบบนี้นะคะ ทีนี้เราจะบอกว่าอาการเจ็บคอก็คือคำว่าเจ็บคอก็คือ vondt i halsen vondt i halsen เราจะบอกว่าฉันเจ็บคอนะเนี่ยเจ็บคอ Jeg har vondt i halsen. Jeg har vondt i halsen. Jeg har vondt i halsen. ฉันเจ็บคอนะคะ แล้วทีนี้เราจะบอกว่าฉันปวดท้องนะคะ ฉันปวดท้อง บางทีเราใช้คำนี้นะคะ บางที vondt i magen เมื่อกี้นะคะ vondt i magen ก็ได้ก็แปลว่าปวดท้อง หรือคำว่าปวดท้องอีกอย่างหนึ่งเขาใช้คำว่า magesmerter magesmerter smerte แปลว่าปวดเจ็บปวดนะคะ mage ก็คือท้อง magesmerter ก็คือปวดท้องนะคะ ทีนี้ก็เกี่ยวกับท้องเนาะก็นึกถึงอาการคลื่นไส้นะคะ เพราะคลื่นไส้ก็คือยังไม่อาเจียนนะคะ แบบมวนท้องอะคลื่นไส้นะคะ ไม่สบายท้อง เขาเรียกว่า kvalm kvalm ออกเสียงยากสักหน่อยนะคะ kvalm ออกเสียง k แล้วก็ val แล้วก็ m kvalm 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 คำนี้เนี่ยหลายๆคนท้อแท้เลยนะคะ แต่ว่าค่อยๆฝึกไปนะคะ ออกเสียงเหมือนที่ครูพาฝึกเมื่อกี้นะคะ ค่อยๆค่อยๆออกเสียงทีละพยางค์พยางค์แล้วก็เอามาควบกันให้มันเป็นหนึ่งคำนะคะ อันนี้คือเทคนิคนะคะแล้วอาการอื่นๆก็มีนะคะ อย่างเช่นมีไข้ เมื่อกี้ยังจำได้อยู่ใช่ไหมคะ ประโยคว่า jeg har ทีนี้เราจะบอกว่าเรามีไข้ เราก็บอกว่า jeg har feber feber คือไข้ตัวร้อนนะคะ jeg har feber ฉันมีไข้ปวดหัว ปวดหัวอีกคำหนึ่งนะคะ เขาเรียกว่า hodepine Hodepine ก็แปลว่าปวดหัวนะคะ Hodepine ทีนี้ปวดกล้ามเนื้อ ก็จะใช้คำว่า Muskelsmerter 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 ยากไหมคะคำนี้ Muskelsmerter Muskelsmerter ปวดกล้ามเนื้อปวดตามตัวอย่างนี้นะคะ คงไม่ยากเกินไปนะคะ 3 อาการนี้เดี๋ยวเรามาทบทวนนะคะ Feber Feber มีไข้นะคะ Hodepine Hodepine ปวดหัว Muskelsmerter Muskelsmerter ก็ปวดกล้ามเนื้อปวดตามตัวนะคะ ทีนี้อาการหวัดนะคะเป็นหวัดแบบธรรมดานะคะ แบบ ขี้มูกไหลพวกเนี้ยพวกไม่สบายตัวนะคะแบบอาการหวัดนะคะ อาการหวัดภาษานอร์สเขาเรียกว่า forkjølelse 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 ค่อนข้างยากนะคะ Forkjølelse ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ทีนี้มีอาการไอบางคนก็ เป็นหวัดแล้วก็ไอด้วยนะคะคำว่าอาการไอหรือว่าไอกำลังไอ ไอนะคะภาษานอร์สเรียกว่า å hoste å hoste hoste ถ้าสมมติว่ากำลังไอเขาเรียกว่า hoster hoster แต่คำว่าเวลาที่มาใหม่ๆนะคะถ้าบอกหมอว่า hoste อย่างเงี้ย hoste เฉยๆหมอก็รู้แล้วว่าคือเราไอเรามีอาการไอด้วยนะคะ หรือบางทีถ้าสมมติว่ามันคิดไม่ออกจริงๆก็บอกว่า <coughs> อย่างเงี้ยนะคะ <coughs> ทำท่าอาการให้เขาดูนะคะ แบบคิดหูดผีนเนี่ยไม่ออกเนี่ย ปวดหัวมันก็โอ้อย่างเงี้ยมันก็ได้นะคะ แต่ว่าคำว่าโอ้ยที่เนี่ยนะคะเจ็บอย่างเงี้ยบ้านนี้เขาเรียกว่าเอานะคะเอาเอานะคะเอาอย่างเงี้ยเอา ใช้ภาษา พูดไม่ได้ก็ใช้ภาษากายนะคะเวลาที่ไปหาหมอนะบางทีคือเราต้องการสื่อสารนะคะก็คือทำยังไงก็ได้ให้เขาเข้าใจว่าเราเจ็บตรงไหนปวดตรงไหนนะคะ ไม่หมอเขาเก่งนะคะหมอเขาเก่งไม่ว่าจะหมอที่ไหนล่ะคะก็ถ้าสมมติว่า ภาษาปากไม่ได้ภาษาพูดไม่ได้ก็ใช้ภาษากายนะคะ ไม่เป็นไรขอให้สื่อสารให้ตรงกันก็พอสื่อสารให้รู้ให้เยอะที่สุดว่าเราเป็นอะไรนะคะ ทีนี้เมื่อกี้เจ็บคอนะคะไอแล้วก็มีอาการเจ็บคอ คำว่าเจ็บคอ อาจจะมีคำที่เรียกว่า sår i halsen sår i halsen halsen ก็คือคอ sår แปลว่าเจ็บนะคะ บางทีใช้คำว่า vondt i halsen ก็ได้ หรือ sår i halsen ก็ได้นะคะ บางทีเราก็ คือมันอธิบายอาการไม่ถูกนะคะ แต่เรารู้สึกว่าเราแย่ เรารู้สึกไม่ดี รู้สึกภายในนะคะ เราสามารถบอกคำนี้ได้นะคะว่า คือฉันรู้สึกไม่ดี อาการไม่ดีนะคะ Jeg føler meg dårlig Jeg føler meg dårlig นะคะ dårlig แปลว่าแย่ไม่ดีนะคะ แย่ Jeg føler meg dårlig ก็พูดแบบนี้ก็ได้นะคะ บางทีมันมีหลายอาการในตัว แต่เรารู้สึกว่าเราแย่นะ เราแย่ เราก็บอกว่า jeg føler meg dårlig อย่างเงี้ยก็ได้นะคะ แล้วทีนี้หมออาจจะถามต่อนะคะ เป็นแบบไหนอ่ะ dårlig ของเธอคืออะไรอย่างเงี้ย เป็นยังไง เขาอาจจะถามว่าเป็นยังไง เราก็ใช้คำศัพท์อธิบายสั้นๆนะคะว่ามันเพลียเพลียแบบไม่มีแรงเงี้ยเขาเรียกว่า slapp slapp บางโซนบาง dialect เขาจะพูดว่า slapp นะคะ slapp ออกเสียง slapp นะคะ แต่บางโซนก็ออกว่า slapp นะคะ ที่นี่ก็ออก slapp นะคะ slapp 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 นะคะ ก็ออกได้ทั้งสองแบบนะคะ แล้วแต่ว่าโซนไหน ถ้าเป็นโซน øst นะคะ ทางอุสโลเงี้ย ก็จะเป็น slapp อะไรเงี้ย ประมาณนี้นะคะ ก็ดูไปว่าทางโซนไหนออกเสียงเป็นยังไงนะคะ ถ้าสมมติว่าออกแตกต่างอย่าง จากครูนะคะ หรือว่าออกเสียงแบบไหน เขียนให้ดูด้วยนะคะว่าคำไหนบางทีมันอาจจะเป็น dialect ที่เนี่ย ครูก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะคะ ก็ออกตามโซนที่นี่ที่เขาออกนะคะ ก็ถ้าใครออกแตกต่างจากนี้ก็เขียนให้ดูด้วยนะคะ จะได้เรียนรู้ไปด้วยกันค่ะ เพราะว่าครูก็ไม่ได้รู้ทุกอย่างนะคะ ทีนี้มีอาการอีกแบบหนึ่งก็คือเหนื่อยมันเพลียนะคะ เขาเรียกว่า trøtt Trøtt ออก ท ร พร้อมกันนะคะ พร้อมกัน ทร นะคะ Trøtt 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 ออกสั้นๆนะคะ คือ trøtt มันเหนื่อย มันเพลีย มันไม่มีแรงนะคะ ก็เอาคำพวกนี้แหละค่ะ ไปอธิบายสั้นๆ บางทีเรามาใหม่ เราไม่จำเป็นต้อง อธิบายเป๊ะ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  แต่ให้มันได้โฟกัส ได้ คำที่เป็นกลุ่มคำที่ บอกแล้วหมอเข้าใจนะคะ เพราะว่าบางทีถ้ามันเป็นเจ็บป่วยทางด้านร่างกาย มันอาจจะเห็นเป็นแผลเป็นอะไรเงี้ย อาจจะมองเห็นไม่ต้องอธิบายก็ได้นะคะ บางทีไม่ต้องอธิบายก็ได้ แต่ถ้ามันอยู่ข้างในเนี่ย เราจะต้องเรียนรู้คำศัพท์บ้างนะคะ เพราะว่า บางทีเขาก็จะวินิจฉัยโรคด้วยอาการบางอย่าง อาการที่สำคัญสำคัญนะคะ คำสั้นๆก็พยายามเตรียมตัว แล้วก็ฝึกพูดให้มันชินปากนะคะ ทีนี้มีอาการหนึ่งนะคะที่ค่อนข้างที่จะ อาจจะเป็นภาวะฉุกเฉินก็ได้ก็คืออาการเจ็บหน้าอกนะคะ บางทีเจ็บหน้าอกไม่ต้องโทรไปหาหมอ ไม่ต้องรอหมอประจำตัวก็ได้นะคะ ถ้าสมมติว่ามันเจ็บรุนแรงก็เรียกรถฉุกเฉินได้เลยนะคะ เผื่อมันเป็นอาการเกี่ยวกับโรคหัวใจ หัวใจขาดเลือดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต้องการความช่วยเหลือด่วนอย่างเงี้ย ต้องโทรเรียกฉุกเฉินนะคะ ถ้ามันเจ็บจริงๆ มันมีอาการแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกพวกนี้นะคะ ก็ต้องโทรหาหน่วยฉุกเฉินนะคะ คำนี้ก็คือคำว่าเจ็บหน้าอกนะคะ มาจากคำว่า bryst bryst กับ smerte smerte ก็คือเจ็บปวดนะคะ ก็รวมกันนะคะว่า bryst smerte bryst smerte ยากหน่อยนะคะ ฝึกคำว่า bryst bryst กับ smerte smerte เอามารวมกันนะคะ brystsmerte ก็จะประมาณนี้นะคะ พูดให้มันใกล้เคียงที่สุดนะคะ เพราะว่า คำว่า smerte บางคนก็ออกเสียงยาก คำว่า bryst เนี่ย ส่วนมากนะคะ คนไทยก็จะยอมแพ้เลยนะคะคำคำนี้ก็พยายามฝึกนะคะคำว่า bryst bryst smerte เจ็บหน้าอก อาการนี้อันตรายนะคะ ถ้าสมมติว่ามันเจ็บแล้วมันถี่ ก็โทรหารถฉุกเฉินได้เลยนะคะ ต่อไปอาการอีกอาการหนึ่งนะคะ อาการวิตกกังวล อาการกลัวนะคะ กลัวนู่นกลัวนี่ อาการวิตกกังวลค่อนข้างเยอะนะคะ เขาเรียกว่า angst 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 ก็คือ angst คืออาการกังวลวิตกกังวลนะคะ แล้วมีอีกอาการหนึ่งนะคะก็คือเป็นอยู่ข้างในคืออาการเครียดนะคะ อาการเครียดภาษา norsk เรียกว่า stress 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 ก็คือเครียดค่ะ บางคนก็มีอาการวิงเวียนนะคะ อาการวิงเวียนภาษา norsk เรียกว่า svimmel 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 ก็คือวิงเวียนเวียนหัวนะคะ ปัญหาเรื่องการนอนก็เป็นปัญหาของคนส่วนมากนะคะ พอมีอายุเพิ่มขึ้นก็จะมีปัญหานี้เพิ่มมากขึ้นนะคะ ปัญหาเรื่องการนอนภาษา norsk เรียกว่า søvnproblemer søvnproblemer อันนี้ออกเสียงยากนิดนึงนะคะ ก็ออกเสียง søvn ออกเนเบาๆนะคะ แต่ว่าถ้ามันออกไม่ได้ก็ออก søv แค่นั้นแหละค่ะ søvnproblemer ก็หมอก็คงจะรู้แล้วนะคะ søvnproblemer อย่างเงี้ยนะคะ ก็คือปัญหาเรื่องการนอนนะคะ ออกเสียงไม่ได้ตรงเป๊ะ แต่ให้ใกล้เคียงที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ เพราะว่าอันนี้เราก็ต้องฝึกนะคะ อยู่ที่นี่จนนานแล้วก็ออกเสียงไม่ได้ถูกต้องทุกคำนะคะ แต่ว่าพยายามให้ใกล้เคียงที่สุด ให้สื่อสารให้ได้ใกล้เคียงที่สุดนะคะ แล้วก็อีกคำหนึ่งนะคะ ที่นำมาฝากก็คือคำว่ายานะคะ เมื่อไปหาหมอบางทีก็ต้องได้ยา หรือส่วนมากก็อาจจะได้ยานะคะ ก็คำว่ายานะคะ เรียกว่า medisiner medisiner อันนี้เติม er ลงไปเพราะว่าอาจจะเป็นยาหลายๆชนิดก็ได้นะคะ ครูก็เลยให้เป็นพหูพจน์ในรูปหลายๆอันไว้ก่อนนะคะ medisiner ก็คือยาหลายๆอย่างหลายๆชนิดนะคะ ค่ะ อันนี้ก็คือเกี่ยวกับเรื่องอาการเจ็บป่วยที่นำมาฝากที่ครูคิดออกนะคะ ถ้าสมมติว่าใครโอ๊ยคำนี้อยากรู้จังเลยนะคะ ถ้าเป็นคำพื้นๆเนี่ยครูหาได้ครูก็จะหามาตอบนะคะ ถ้าสมมติว่าหลายๆคนอยากแบ่งปันประสบการณ์ หรือว่าอยากพูดคุยกันก็อย่าลืมเขียนไว้ใต้คลิปนี้นะคะ ครูก็ขอขอบคุณล่วงหน้านะคะ และที่สำคัญนะคะ ก็ ขอบคุณมากๆที่ทักทายกันที่ตักเตือนว่าโอเคครู รอคลิปนี้อยู่นะอย่างเงี้ยนะคะถ้าสมมติว่าครูได้สัญญาว่าจะทำอะไรแล้วก็ อย่าลืมบอกกันนะคะครูไม่ได้คิดอะไรนะคะก็ ดีก็ขอบคุณมากที่ตักเตือนกันเพราะว่าบางทีถ้าทำหลายๆอย่างพร้อมกัน เมื่อกี้ก็ทำเหมือนที่พูดไปหลายคลิปแล้วว่าใช้เวลาทำวิชาสังคมเนี่ย ค่อนข้างเยอะค่อนข้างนานจนลืมเรื่องอื่นๆนะคะพอดีตอนนี้วิชาสังคมเสร็จแล้วก็เลยอยากจะหันเหไปทำเรื่องอื่นๆที่มันจำเป็นต่อการดำรงชีวิตที่อยู่ในประเทศนอร์เวย์ อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับภาษานอร์เวย์พื้นฐานเบื้องต้นอย่างนี้นะคะสำหรับคนที่มาอยู่นานๆแล้วก็คงจะไม่มีปัญหาคนที่สื่อสารแล้วก็ไปเรียนกับครูคนนอชอย่างเงี้ยค่ะ แต่สำหรับคนที่มาใหม่เนี่ย คือมาใหม่ก็มันก็ท้อแท้นะคะเรื่องภาษาบางทีหลายๆที่ไม่มีครูภาษาไทยเงี้ยไม่มีใครมานั่งสอนไม่มีใครที่จะ มาให้คำแนะนำ ถ้าสมมติว่าคลิปนี้หรือว่าช่องทางช่อง YouTube ของครู สามารถที่จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนครูก็ยินดีแล้วก็ทำด้วยใจจริงๆนะคะเพราะว่า เข้าใจแล้วก็ยังจำได้อยู่ว่าตัวเองมาใหม่ๆเนี่ยไม่มีที่ปรึกษาเนี่ยมันรู้สึกยังไงรู้สึกคิดถึงบ้านรู้สึกคิดถึงเพื่อนคิดถึงภาษาตัวเองมันเป็นยังไง ถ้าสมมติว่าคลิปที่ครูทำขึ้นเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนครูก็ยินดีมากเลยนะคะทำด้วยความยินดีทำด้วยความเต็มใจจริงๆแต่ถ้าสมมติว่า มันมีการออกเสียงผิดการพูดอันไหนที่มันผิดไม่ถูกต้อง ครูขอรับคำท้วงติงคำ ติชม ทุกอย่างนะคะแนะนำได้ไม่มีการว่าให้กันนะคะเพื่อ ติเพื่อสร้างสรรค์เพื่อช่วยกันนะคะก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือครูก็อยากให้ทุกคนอยู่ที่นี่ อย่างมีความสุขนะคะก็อยากให้จากใจนะคะปรารถนาดีกับทุกคนจริงๆก็เลย อยากทำคลิปขึ้นมานะคะ ก็หวังว่า คงจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนเพื่อที่จะอยู่ในประเทศนี้แล้วก็ได้เรียนได้ใช้ชีวิตที่นี่ต่อไปนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนเลยนะคะที่กำลังต่อสู้กับตัวเองว่า โอ้ยมันยากจังเลยการเรียนก็ยาก การอาศัยอยู่ที่นี่ก็ยากการดำรงชีวิตก็ยาก ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะการ ปรับตัว ถ้าเรามาตอนโตหน่อยก็จะใช้เวลาค่อนข้างเยอะถ้าเป็นเด็กก็ จะสบายๆชิลๆอะไรประมาณเนี้ยแต่ถ้าโตขึ้นมาอีกนิดนึงเราก็จะมี ไม่รู้อะไรนะคะ ค่อนข้างเยอะหลายๆปัจจัยมาทำให้เราไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่ แต่ครูมั่นใจว่าเวลาจะช่วยให้เราดีขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องภาษา ไม่ว่าการปรับตัว ไม่ว่าจะสังคมสิ่งแวดล้อม การไปโรงเรียน อยู่ที่เมืองไทยทำงาน มาอยู่ที่นี่มาเป็นนักเรียนอย่างเงี้ย คือมันปรับตัวไม่ได้ แต่ว่าเวลาจะช่วยให้เราดีขึ้นนะคะ เวลาต้องให้เวลากับตัวเอง ต้องให้โอกาสกับตัวเองด้วย ครูก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะ พูดมานาน ขอให้ทุกคนมีสุขภาพดีแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณและก็หวังว่าทุกคนคงโชคดีในทุกๆเรื่องนะคะ สวัสดีค่ะ